สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับ KruWipha สอนคณิตนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในบทที่ หก เรื่องการหารนะคะ หัวข้อ หกจุดห้า การหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ เราห่างหายกันไปนานเลยเนาะสำหรับคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆตั้งใจฟัง เพราะว่าการหารนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่ยากอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะคุณครูจะใช้เป็นแบบฝึกหัด นะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานป สอง เล่มสองนะคะ เป็นเล่มแบบฝึกหัดเนาะ นะคะ ก็คือเล่มนี้ นะคะ เล่มนี้ของเรานะคะ เด็กๆก็เตรียมแบบฝึกหัดเด็กๆขึ้นมาเลยนะคะ พร้อมกับเปิดไปในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ วันนี้คุณครูจะใช้เป็นหน้าที่ สิบเอ็ด สิบสอง และก็ สิบสาม นะคะ ครูจะมีการยกตัวอย่างแล้วก็ให้เด็กๆได้ ฝึกฝนใน ท้าย แบบฝึกแต่ละหน้าด้วยนะคะ เราเริ่มที่หน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ หกจุดห้า นะคะ การหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ คุณครูเคยเน้นย้ำกับเด็กๆเสมอว่าวิธีหารนะคะ การหาผลหารนั้นจะ ใช้การคูณเข้ามาช่วย แน่นอนว่าเด็กๆต้องท่องสูตรคูณได้นะคะ เพราะฉะนั้นฝากเด็กๆไว้ด้วยให้ฝึกฝนท่องสูตรคูณให้คล่องนะคะ เรามาดูกันที่ข้อหนึ่งค่ะ ก่อนที่ทำก่อนที่จะทำงานทุกครั้งเลยนะคะ ครูวิจะให้เด็กๆอ่านคำสั่งทุกครั้งนะคะ ข้อหนึ่ง หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร นะคะ เด็กๆดูนะคะ เป็นการหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ข้อที่หนึ่ง โจทย์คือ แปด หารด้วยสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อ่า แปด หารด้วยสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สิ่งที่เด็กๆจะ อ่า จะใช้จะเป็นสูตรคูณแม่อะไรคะ อ่า เราจะใช้การพิจารณาสูตรคูณแม่สองนะคะ พิจารณาสูตรคูณแม่สองนะคะ นี่ พิจารณาสูตรคูณแม่สองเนาะ เพราะว่าแม่สองเป็นสูตรคูณของ ตัวหารนะคะ เราจะใช้วิธีการท่องสูตรคูณของแม่สองนะคะ ก็คือ สอง คูณกับจำนวนใดได้เท่ากับ แปด เราก็จะใช้การท่องสูตรคูณแม่สองนะคะ สอง คูณอะไรแล้วได้ แปด นั่นเองนะคะ ก็ใช้วิธีการท่องสูตรคูณเนาะ ในหนังสือหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ ใจดีมีสูตรคูณมาให้แล้วเนาะ แต่คุณ KruWipha อยากให้เด็กๆอะค่ะ ฝึกท่องเองโดยที่ไม่ต้องดูสูตรคูณนะคะ มันจะเกิดความจำความจำที่แม่นยำมากกว่าเนาะ อ่า เดี๋ยวท่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อาจจะมีเสียงน้องหมาแทรกนิดนึงนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังเนาะ ท่องสูตรคูณไปพร้อมกันนะคะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด เพราะฉะนั้น สอง คูณ สี่ เท่ากับ แปด KruWipha จะเติมเลขสี่ตรงนี้เลยค่ะ โอ้ อ่า เติมเลขสี่ตรงนี้เลยนะคะ เด็กๆก็เติมเลขสี่ตรงนี้เลยนะคะ ดังนั้น แปด หารด้วย สอง เท่ากับ สี่ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว หนึ่งข้อเนาะ ยังอยู่ในหน้าที่ สิบเอ็ด อยู่นะคะ เราจะต่อกันที่ข้อสองเนาะนะคะ ข้อสองเป็น สิบห้า หารด้วย ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สิบห้า หารด้วย ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เด็กๆจะใช้วิธีการท่องสูตรคูณของตัวหาร ซึ่งตัวหารคือเลขห้าค่ะ เด็กๆจะใช้วิธีการท่องสูตรคูณของแม่ห้านะคะ พิจารณาสูตรคูณแม่ห้า ก็ท่องท่องเองเลยเนาะนะคะ พยายามไม่ดูสูตรคูณนะคะ พยายามฝึกท่องเองนะคะ อ่ะ ท่องไปพร้อมกันนะคะ พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า เพราะฉะนั้น ห้าอะไรได้สิบห้าคะ ห้า สาม อ่า ห้าคูณสามได้สิบห้า ครูก็จะเติมเลขสามเนาะนะคะ ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้า ดังนั้น สิบห้า หารด้วยห้าเท่ากับสามค่ะ นี่นะคะ เติมแบบนี้เลยเนาะนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เป็นตัวอย่างสุดท้ายของหน้านี้เนาะ KruWipha จะอธิบายถึงแค่ข้อสามนะคะ ข้อสี่ในหน้าที่สิบเอ็ด เด็กๆทำต่อเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอเรียกตรวจเมื่อเราพบกันเนาะ อ่า ในข้อที่สามค่ะ ยี่สิบ หารด้วยสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ในข้อนี้เช่นเคยเลย เราจะท่องสูตรคูณของตัวหารนะคะ ซึ่งตัวหารคือเลขสี่นะคะ ตัวหารคือเลขสี่ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะท่องสูตรคูณแม่สี่นะคะ พิจารณาสูตรคูณแม่สี่ โดยการท่องนะคะ ถ้าเป็นไปได้จะไม่ดูสูตรคูณนะคะ จะใช้วิธีการท่องเนาะนะคะ ฝึกฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็ท่องได้นะคะ ท่องคล่องเองเนาะ สูตรคูณแม่สี่พร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบส อง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่อะไรได้ยี่สิบคะ สี่ ห้า เนาะ สี่คูณห้า ได้เท่ากับยี่สิบ เพราะฉะนั้นช่องนี้เติมเลขห้าค่ะ สี่คูณห้า เท่ากับยี่สิบ ดังนั้น ยี่สิบ หารด้วยสี่ เท่ากับห้าค่ะ นี่ตัวอย่างที่สอง สาม นะคะ ถ้าเร็วไปก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้นะคะ ข้อที่สี่คุณคุณครูให้เด็กๆทำเองเนาะนะคะ ข้อสี่ทำเองนะคะ KruWipha จะต่อที่หน้าที่สิบสองค่ะ หน้าที่สิบสองนะคะ ข้อสอง จะมีทั้งหมดห้าข้อเนาะนะคะ ข้อสองใหญ่นะคะ อ่านคำสั่งคือหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเป็นคำสั่งเดียวกันค่ะ ข้อหนึ่งเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างเนาะ แนะนำตัวอย่างให้ให้ดูนะคะ วิธีการทำ หลังจากนั้น ข้อสองข้อสามครูก็ยังจะอธิบายอยู่ แต่ว่าข้อสี่ข้อห้าเด็กๆต้องทำเองนะคะ พยายามตั้งใจฟังนิดนึงนะคะ จะได้เกิดความเข้าใจเนาะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ สิบแปด หารด้วยเก้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ใช้วิธีการเดียวกันกับหน้าที่สิบเอ็ดเลย คือเราจะท่องสูตรคูณของตัวหารค่ะ อ่า ท่องสูตรคูณของตัวหารซึ่งก็คือแม่เก้านั่นเอง พิจารณาสูตรคูณแม่เก้า ในหน้านี้ไม่มีสูตรคูณมาให้นะคะ เดี๋ยวต้องฝึกท่องให้ได้เนาะนะคะ สูตรคูณแม่เก้า เก้าคูณกับจำนวนใดได้เท่ากับสิบแปด เราก็ท่องสูตรคูณแม่เก้าพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด อ่า เก้า สอง ได้สิบแปดใช่ไหมคะ เราก็เติมเลขสองลงไปเลย เก้า คูณสอง เท่ากับสิบแปด ดังนั้น สิบแปด หารด้วยเก้า เท่ากับสองค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากเนาะ ไม่ยาก ถ้าท่องสูตรคูณได้ยิ่งง่ายเลยนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ขอตัวอย่างต่อไปเลย เป็นตัวอย่างข้อที่สองกับตัวอย่างข้อที่สามค่ะ อ่า ในตัวอย่างข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หารด้วยหก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เช่นเคยคือเราจะท่องสูตรคูณของตัวหารคือแม่หกนะคะ พิจารณาสูตรคูณแม่หก โดยการท่องสูตรคูณแม่หกเนาะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น หก คูณสี่ ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ แล้วก็เติมเลขสี่ลงไปนะคะ ดังนั้น ยี่สิบสี่ หารหก เท่า ยี่สิบสี่ หารด้วยหก เท่ากับสี่ค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้ว หลักๆเลยคือเด็กๆต้องท่องสูตรคูณคล่องนะคะ ต้องท่องสูตรคูณให้ได้เลย จะง่ายเลยแหละนะคะ ข้อที่สามค่ะ สามสิบห้า หารด้วยห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เหมือนเดิมเลยลูก เราก็จะใช้วิธีการท่องสูตรคูณของตัวหารคือสูตรคูณแม่ห้าค่ะ พิจารณาสูตรคูณแม่ห้านะคะ ห้า คูณกับจำนวนใดได้เท่ากับ สามสิบห้า ก็เท่าสูตรคูณแม่ห้าเนาะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า เราก็จะได้ ห้า คูณ เจ็ด นะคะ ห้า คูณ เจ็ด ห้า คูณ เจ็ด เท่ากับ สามสิบห้า ดังนั้น สามสิบห้า หารด้วย ห้า เท่ากับ เจ็ด ค่ะ อ่า เติมตามตัวอย่างที่คุณครูอธิบายเลยนะคะ ส่วนข้อต่อไปอีกสองข้อในหน้าที่ สิบสอง เด็กๆต้องฝึกทำเองนะคะ มาต่อกันที่หน้าที่ สิบสาม ค่ะ เป็นหัว อ่า ข้อสามใหญ่นะคะ เป็นหน้าสุดท้ายของเรื่องนี้แล้วนะ อ่า ในข้อสามใหญ่ค่ะ เหมือนเดิมเลยคืออ่านคำสั่งทุกครั้งเลยนะคะ หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ในหน้าที่ สิบสาม จะมีทั้งหมด สิบ ข้อย่อยเนาะ KruWipha จะอธิบายข้อหนึ่งถึงข้อสี่ หลังจากนั้นนะคะ ข้อห้าถึงข้อสิบ เด็กๆต้องทำเองนะคะ ในข้อที่หนึ่งค่ะ อ่า เราจะใช้วิธีการท่องสูตรคูณของตัวหาร พิจารณาสูตรคูณของตัวหารนะคะ ในข้อหนึ่งเนาะ จะเป็น อ่า ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด หารด้วยสามนะคะ ยี่สิบเอ็ด หารด้วยสาม วิธีการหาคำตอบคือใช้การพิจารณาสูตรคูณของตัวหาร ซึ่งสูตรคูณของตัวหารคือ สาม ค่ะ นี่ เราจะใช้วิธีการท่องสูตรคูณของแม่สามนะคะ สาม คูณกับจำนวนใดได้ ยี่สิบเอ็ด ก็ท่องพร้อมกันเลยนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด คำตอบที่เราได้คือ เจ็ด ค่ะ ยี่สิบเอ็ด หารด้วยสาม เท่ากับ เจ็ด แบบนี้เนาะ ไม่งงนะคะ ไม่งงเนาะ ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเป็น สิบหก หารด้วยสองค่ะ สิบหก หารด้วยสองนะคะ ใช้วิธีการพิจารณาสูตรคูณของตัวหารเช่นเคยนะคะ ซึ่งสูตรคูณของอ่า ตัวหารของเราเป็นเลขสองค่ะ เพราะฉะนั้นสูตรคูณที่เราจะท่องนะคะ ที่เราจะพิจารณาคือแม่สอง พร้อมกันเลยเนาะ สองคูณกับจำนวนใดได้เท่ากับสิบหก พร้อมแล้ว สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก สอง แปด สิบหก เพราะฉะนั้น สิบหก หารด้วยสอง เท่ากับแปดค่ะ ไม่ยากไม่ยากนะ ต่อไปข้อสามลูก เราก็จะใช้วิธีการท่องสูตรคูณของตัวหารอีกเหมือนเดิมนะคะ สามสิบ หารด้วยหก ท่องสูตรคูณของตัวหารพิจารณาสูตรคูณแม่หกค่ะ หก คูณกับจำนวนใดได้เท่ากับ สามสิบ นะคะ ก็ท่องสูตรคูณแม่หกพร้อมกันเนาะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก คูณ ห้า ได้เท่ากับ สามสิบ ดังนั้น สามสิบ หารด้วยหก เท่ากับ ห้า ค่ะ ประมาณนี้นะนะคะ สุดท้ายตัวอย่างข้อที่สี่ค่ะ ครูจะยกตัวอย่างถึงแค่ตัวอย่างนี้นะ ถ้าเด็กๆมันเร็วไปฟังไม่ทันย้อนกลับไปฟังใหม่ได้นะคะ ส่วนข้อห้าถึงข้อสิบ เด็กๆต้องฝึกฝนด้วยตนเองนะคะ ข้อที่สี่ สิบสี่ หารด้วยเจ็ดค่ะ เราจะใช้วิธีการพิจารณาสูตรคูณของตัวหาร ซึ่งสูตรคูณของตัวหารคือแม่เจ็ดค่ะ ท่องสูตรคูณแม่เจ็ดเนาะ อ่า พร้อมกัน เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด คูณกับจำนวนใดได้เท่ากับ สิบสี่คะ เจ็ด คูณ สอง เนาะ คำตอบคือ สอง ดังนั้น สิบสี่ หารด้วยเจ็ด เท่ากับ สอง นะคะ นี่คือ สี่ ตัวอย่างที่คุณครูอธิบายเนาะ เด็กๆจะต้องทำเองนะคะ ข้อห้าถึงข้อสิบ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ ฝากฝึกฝนการท่องสูตรคูณด้วยนะคะ ฝึกทุกวันท่องสุดท่องทุกวันจะได้เกิด อ่า ความชำนาญนะคะ แล้วก็ท่องได้คล่องเนาะ ง่ายต่อการหาผลหารและก็หาผลคูณค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ